เดี๋ยวดูถ้ามันง่ายก็เอาเลย
เออ
แต่เขาบอกว่าง่ายอยู่ก็เอาอ่ะ
แล้วก็ยิงน็อตออกไงมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นหรอก
เอาส่องไปที่ โน่นส่องข้างในดู เปิดแฟลชดิ
พี่ว่ามันง่ายนะ
อันนั้นจะเป็นเดือยนะอ่ะดูฝั่งฝั่งนี้ อันนี้จะเป็น ร่อง นะ ใช่ไหมจังหวะยื่นไปนี่หลุดพรุดงานเข้าเลย
ใส่โชคมันจะหลุดเองไหมเนี่ย
ต้องระวัง
มันจะหลุดง่ายขนาดนี้ ถ้า ตายแล้ว
ถ้าออมใส่ข้างบนได้เร็วอ่ะไม่หลุดหรอก อ้าวยกมาเลย
ฮะ
ยกมาเลยยกมาเลย ว่า
เอาไฟฉายไปแล้วอยู่เนี่ย
เอาไว้ก่อนเดี๋ยวลืม ส่องให้เห็นหน่อยนี้
ไฟฉายอยู่นู่น
แฟลชอ้อมนะยกขึ้นมาเออ โหทำงานยากมันจะทำได้ไงเนี่ย แค่ส่องไฟก็ส่องไม่เป็น
ส่องอะไรถ่ายวิดีโอคลิปไม่ได้ส่องไฟให้หรอก
อู้เบอร์สี่เลยเหรอ มาเบอร์สี่ได้ไงวะ
ข้างบนขันไม่แน่น
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยกัน
ติดลูกค้ารถลูกค้าไปมั่งไม่รู้
ไอ้ควง ลงมา ไอ้ปอง เข้าไปถึงเลย อ๋อ แน่นแน่น แน่นแน่น
ข้างบนยังไม่แน่
แน่น แน่น คือตะคริวกินขาเลยทีนี้
อืม มันอยู่กับโครงไง แต่ข้างล่างอ่ะดูแล้ว มันแค่เป็นแท่งๆเฉย
เฮ้ยขัดขาใช่ไหม
หืม
ขยันยังอ่ะ
หืม
ฮะ
ขยันยังอ่ะ
หืม
แวะมาหานี่แหละ
ฮะ
ไม่มีอะไรทำ สิบห้าวันเจอกัน
อ้าว โอ้ แล้ว